สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานโมแก้ไขระบบนะครับ ก็จัดการระบบไปนะครับ หลังจากที่แท่นมาสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนก่อนที่จะแก้ไขนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นแท่นรุ่นเก่านะครับ Music Sound นะครับ ตัวนี้จะเป็น capacitor หมื่นไมโครร้อยโวลต์หกลูกนะครับ แล้วก็มีไดโอดภาคหน้านะครับ ไม่ไดโอดรู้สึกจะห้าสิบแอมป์มั้งสองตัวนะครับ แล้วก็มีหม้อหม้อน่าจะประมาณ สามพัน วี เอ นะครับ ขนาดสูง สี่จุดสอง นะครับ ลึกความลึกแท่น ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ output ข้างละ สิบสอง คู่นะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ บอร์ดไดเปลี่ยนตัวนี้ใช้เป็นบอร์ด G-Tech พี สี่พันห้าร้อย นะครับ ไดสี่ชั้นนะครับ คาริบีนะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงนะครับ ใส่ป้องกันลำโพงเพิ่มให้ข้างหลังนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นป้องกันลำโพงนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น balance input นะครับ ที่ใส่เพิ่มให้นะครับ ก็อันนี้โมแก้ไขนะครับ ข้อบกพร่องก็จัดให้ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดตัวใหม่ของทางค่ายนะครับ G-Tech พี เอ สี่พันห้าร้อย นะครับ แนวเสียงจัดจ้านทุกย่านความถี่นะครับ วงจร Yamaha นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ สวยรู้ดูดีนะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ output นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ยอดฮิตนะครับ ห้าสองศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ก็เช็คใหม่นะครับ เพราะว่าแท่นที่ก่อนหน้านี้นะครับ แท่นที่มาก็คือสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ เละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเขาเอาไปโมแล้วรอบนึง แล้วทีนี้ช่างที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเก็บงานไม่เรียนนะครับ เก็บงานไม่ดี ก็มันทำให้ระบบมันมีปัญหามันรวนนะครับ ก็ลูกค้าก็ส่งมาให้ทางเราจัดการแก้ไขให้ใหม่นะครับ เราก็รับจบให้นะครับ สเปคนี้ขับ สิบสอง นิ้วได้ข้างละสี่นะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ ก็สเปคประมาณนี้นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ท่านใดอยากส่งมาทำก็ส่งมาได้นะครับ อยากโมอยากแก้ไขก็ส่งมาสอบถามกันก่อนนะครับถามสอบถามสเปคสอบถามราคากันก่อน ตกลงกันได้ค่อยส่งมานะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด sub ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จัดไปครับ จัดไป